อาจารย์รีบๆ เอ้าทำไมรีบจังเลย เดี๋ยวผมจะให้แนวทางด้วย วันนี้ผมจะพูดเรื่องแนวทางด้วย ผมพูดเลยว่ามาแน่นอน ผมว่าน่าจะมาแน่ 80% ไม่งวด 16 ก็งวดวันที่ 1 พฤษภา
ใบเซียมซีนี้ได้ตัวใด
คน
เออ ยะโสธรเบงออกมาเลย พี่น้อง เลขงวดนี้ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มแล้วจะรู้ว่าผมให้บอกว่า ผมคิดไว้เลยว่าเลขตัวเนี้ยไม่มาประมาณ 90% แล้วเลขตัวเนี้ยมาประมาณ 80% มีความมั่นใจมาก เบิ้งอาจารย์เบิร์ดมือสุดยอดแห้ง จริงทุกคนมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก
ทุกคนเหมือน
ไม่จะเป็นกุ้งกิ้งกุ้งให้เลยเหรอ เอาเลยไหมในใครบอกพิมพ์คำว่า รอเลข พิมพ์คำว่ารอเลขให้ผมหน่อย มันสิค้างแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่งมันจะค้างแป๊บหนึ่ง ผมสลับอินเทอร์เน็ตแป๊บหนึ่ง ส่งรวมกับเปิดดวงได้ไหม ไม่ได้ครับ มันจะงง มันจะงงนะครับ ขออภัยจริง ๆ ด้วย
แยกแยก
ทุกคนตอนนี้มันจะค้างแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าผมจะสลับรหัส Wi-Fi เดี๋ยวมันจะค้างนะ แป๊บเดียวนะ ทุกคน แต่แผ่นทองหรือว่าของมงคลทุกอย่างนะ ผมไม่รู้ว่าที่ทุกท่านมีอยู่บางคนบอกว่ามีแล้วมีแล้ว แต่ว่า ผมเชื่อว่า ไม่มีที่ไหนชัดเจนแบบนี้ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายวิดีโอ แต่แม่ผมอะถ่ายวิดีโอไว้ได้ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนที่มาทำพิธีแบบผมเนี่ย เขาได้แบบได้ทำทุกอย่างเหมือนที่ผมทำไหม เพราะว่าการทำทุกอย่างของผมผมหมดเงินไป120,000อะ110,000เกือบเกือบ120,000หรือ120,000เกือบเกือบ130,000โอ้ยังไม่ได้นั่งบวกดี
จะทำที่แต่ความรู้สึกอะตอนทำพิธีอะคือ
ดีเนาะตอนความรู้สึกตอนทำพิธี ตั้งแต่ตอนแรกที่ผมให้ท่านร่วมอนุโมทนาบุญกับการที่ผมได้ทำบุญอะไรมาเนี่ย
คน ร่วมสร้าง
แล้วก็ร่วมคนที่ร่วมเปิดดวงมานั้นคือฟ้ามันเปิด ฟ้ามันเปิดที่มันไม่ได้หมายความว่าแดดออกทั่วไป แดดออกแค่ตรงที่พวกผมยืนอะ
คนมองหน้ากันเลยแบบโอ้โห
มัน ผมมองหน้ากันเลย มองหน้ากันแบบด้วยความอึ้ง อันนี้ใช่ไหม อันนี้ 990 ครับ อันนี้ 990 ใครอยาก ทุกคน ใครอยาก หรือว่าให้เลยหรือว่ายังไม่ให้ เรื่องหวย วันนี้ขายของอย่างเดียวไหม คืองวดนี้เนี่ย คือถ้าไม่งวดนี้ ก็งวดวันที่ 1 พฤษภานะ มีแต่ช้า อ๋อ ถ้าช้าก็น่าจะไม่ได้
อะไรนะ
อ๋อผงธูปใครที่สั่งอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับประเทศฮ่องกงนะครับผมจะเอาผงธูปให้หมดเลย
ตอนนี้ได้มา3 วัด
ผงธูปผมได้เยอะมากแล้วผงธูปได้
ได้มา3
มา3วัดไป4วัดได้มา3วัดเจ้าแม่กวนอิมเขาไม่ให้จุดธูปวัดไม่ใช่วัดเจ้าแม่กวนอิม
วัดนางชี
วัดนางชีเขาไม่ให้จุดธูป
แล้วก็กันหมดเลยไม่ให้อะไรเลย
นั่งกระเช้าลายได้แต่ไลฟ์สดไงกลัวไลฟ์สดไม่ได้ว่าสิว่าเรื่องอย่างว่าสิว่าเรื่องเลข คืองวดนี้เนี่ย ใส่ละกระดาษ ปากกาที่ใส่ ผมว่านะ
อันนี้ค่าพักเตียวจริง
อยากได้สร้อยที่อาจารย์ห้อย อันนี้เป็นทองคำแท้ครับ 45,000 ผมซื้อมา เลอทุกคนผมถามนิดนึง คนฮ่องกงเนี่ย เขาเอื้อมเป็นปกติบอก การที่เลอดังๆแบบในที่สาธารณะมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม ผมเดินผ่านคนแล้วคนเลอแบบ อย่าง
ตอนนั้น
เหมือนสิงโตคำรามต่อหน้าต่อตาผมเลยประมาณ3 ครั้งละ ดังมาก
ในร้านอาหารเดี๋ยวเลย
ก็เล่ามาครับเริ่มเมาแล้วแต่ยังฟังอาจารย์อยู่อู้เจ้าก็บ่ตั้งใจเนาะ กินเหล้าเจ้าก็ไปกินเหล้า ย่ามสว่างย่ามสางเมาเลยยังมาฟัง มากินเหล้าไปน้ำฟังไปน้ำเจ้าก็บ่ซื้อของผมตัว คุกเขาที่เล่าหมู ถ้าสั่ง2 ชิ้นจะได้ผงธูป2 ถุงปะคะ เอาเป็นอย่างไรเทีย เอา2กับ2สั่ง3ได้3สั่ง2ได้2สั่ง1ได้1โอเคสั่งเท่าไหร่ได้เท่านั้นเผื่อเอาไปให้คนอื่นเนาะผมก็ลืมคิดโอเค
แต่เราได้3 วัดนี่เราผสมกันเลย มงคลมากเลยเนี่ย
เป็นปกติของคนจีนเหรอ ใช่ไหม เขาตดก็ปกติค่ะเอ้าเหรอ เห็นไหมผมว่าแล้วมันต้องเป็นเรื่องปกติแน่เลยเพราะว่าเขากินข้าวอยู่แล้วเขาเอื้อมมาทุกคนโอ้ ออกมาเฮ้อ
เดินเดินอยู่
ผู้หนึ่งกินข้าวอยู่ ผู้หนึ่งยางอยู่เอื้อมออกมายังดังเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมตดดังๆอ่ะผมชอบตดไงทุกคนถ้าผมตดดังๆเขาคงไม่ถือสา ผมคิดแม่นอีหลีบอก
ธรรมชาติ
อ๋อใช่ อ๋อเป็นจากสั้นเป็นจากสั้น อ่ะแคปก่อน ทุกคนแคปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเล่าว่าทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนี้ หรืออาจจะไม่มาก็ได้นะทุกคน แต่ว่าถ้ามันเป็นไปตามที่ผมคิด ผมว่ามันมา
จากการที่คาดการณ์
จากการคาดการณ์ อ่ะแคปเสร็จยังผมจะเล่า ถ้าแคปเสร็จแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนั้น แล้วทำไมผมถึงคิดว่าเลขอีกเลขหนึ่งไม่มาแน่นอน ไม่ต้องซื้อเลย นั่น แบบนี้ปกติแม่นบ่พี่น้อง แบบนี้ปกติเนาะ ผมไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยได ผมอยู่ฮ่องกง เอาแคปเสร็จแล้วบอกผมด้วยได เพราะว่า พี่น้องอย่าลืมโอนเด้อ ผู้ใดอัน CF แล้วนั่น เผื่อมันพอไม่พอ ผมจะได้แบบว่าวิ่งไปถูกหั้นนะ แคปหรือยัง เอา บ่มีใครตอบแหม ก็คือดูแล้วแคปแล้วก็หายไปเลยเหรอ อย่างนี้เหรอ จังซี่ก็ได้ติ ผู้เจ้า ผมจะได้เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมั่นใจว่ามันจะมา พร้อมฟังหรือยัง พร้อมฟังหรือยัง อาจารย์ซื้อมาไว้เผื่อเลยครับ มันแพงทุกคน มันแพง ซื้อไปไว้เผื่อเยอะๆ มันก็ ดังปี๊ดเลยค่ะอาจารย์ ปกติ เลขที่ไม่มาแน่ๆ นะครับ คือเลขนี้ อันนี้คือเลขที่ไม่มาแน่ๆ อันนี้คือเลขที่ไม่มาแน่ๆ มันมีที่มาที่ไป จากการสันนิเดาล้วนๆนะครับ พ่อใหญ่ป้อม มันเป็นเลขพรรคของพ่อใหญ่ป้อม 22 มันเป็นเลขพรรคของพ่อใหญ่ตู่ แค่นี้เลย ใครจำวันที่เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพได้ไหม หมายเลข 6 เป็นของพรรคพลังประชารัฐ งวดนั้นออก 06 ทำไมถึงคิดว่ามันจะออก เพราะผมคิดว่ามันถ้าเกิดว่าเทวดาบรรจงสร้างอ่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเทวดาบรรจงสร้าง คือพอมันออก ถ้าสมมติว่าเลขมันออก 37 นะ คนก็จะจำเลข 37 โอ้ย พ่อใหญ่ป้อมไฮโซ เข้าคูหากาเบอร์ 37 โอ้ย ออก 22 พ่อใหญ่ตู่ไฮโซ เข้าคูหากาเบอร์ 22
หรือรวมมิตร หรือว่า
ไม่มีรวมแน่นอน
ไม่รวมเนาะ
ไม่รวมแน่นอน ถ้ามันมา มันจะมาอย่างนี้เลย
ชี้ช่องทางชี้แนวทาง
อันนี้คือการวิเคราะห์ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเห็นตรงกันกับผมไหม แต่ว่า
สะเดา
work to เดาวิซ่านี่ เอาแม่ ซุมเจ้าเอาแมนบอ แมนคือข่อยว่าบอ ถ้ามันออกปุ๊บ มันเป็นการพรีเซนต์เลย แล้วถ้าสมมติว่า 73 ออกงวดที่แล้วเลยนะคะอาจารย์ ไม่ต้องไปสน จะออก 37 พอเลขระดับประเทศมันออกแบบเนี้ย คือมันจะเป็นการเหมือนกันที่ทำให้คนเขาแบบซึมซับในตัวเลขนี้ แล้วผู้เฒ่าผู้แก่ตามบ้านนงบ้านนอกเนี่ยเขาคิดอะไรไม่ออกเนี่ย เลขอะไรที่มันแบบคนเฒ่าเนี่ย เวลาเขาจะไปเลือกตั้งเขาคิดยังไม่ออกเนี่ย เขาก็จะเอาเลขที่มันอยู่ในหัวเขา ที่มันผ่านหูผ่านตาเขาหลายๆ เขาก็จะเอาเลขนั้น แล้วเลขที่คิดว่าไม่ออกแน่ๆ ทำไม เพราะมันเป็นเลขของปรปักษ์ของลุงทั้งสองคน รอดูนะ งวดวันที่ 16 ถ้ามันออกเสร็จปุ๊บ งวดวันที่ 1 พฤษภา ผมจะให้แนวทางได้ง่ายมาก วิเคราะห์แนวทาง คำว่าง่ายคือเราจะตัดออกเลย เลขนี้จะไม่มี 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 อาจารย์ระบบไม่ดูดแล้วเหรอคะ ดูดนะ แต่ว่าแม่ใหญ่อันเก๋ แม่ใหญ่คี แม่ใหญ่กี้ สักหน่อย สักหน่อย รอสักหน่อย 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 เดี๋ยวมันดูด เดี๋ยวมันดูดนะครับ แล้ว 80 ล่ะคะ 80 เป็นเลขอะไรอะ 80 เป็นเลขอะไรครับ อะไรก็ไม่แน่นอน
เดายาก เป็นเลขที่ยากนะช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้
อาจารย์พูดได้ชัดเจนค่ะ 100% ชัดไหม ผมว่าเด้อ หาซื้อไว้ผู้ละใบสองใบ 80 เป็นเลขอะไรอะ ทำไมคนถามแล้ว 80 ล่ะคะ มันเป็นพรรคไหนหรอ 80 พรรคใดทุกคน เน็ตผมดีเลย์นิดนึงนะครับ
วันนี้วันโกนด้วยนะ พรุ่งนี้วันพระ
อ๋อเหรอ
ก็เลยไปไหว้พระใหญ่เลย
ทุกคน อาจารย์เขียน 80% ไม่ใช่ โอ้โห คือผมมีความมั่นใจว่าเลขนี้มันจะมา 80% ยาย
เอาทุกเม็ด
เอาทุกเม็ดเลยเนาะ
ได้ไปเท่าไหร่
ก็คือสิเอาเป็น
แสดงว่าได้อะไร
อาจารย์เขียนว่า 80% ก็คือผมอะบอกว่าเลขสองตัวเนี้ย มีโอกาสที่จะออก 80% คือเราตีเป็น 100% ถ้ามา 100% เนี่ยออกแน่ๆ แต่ 80% แปลว่ามันไม่ได้เต็มร้อยไงทุกคน ปกติมี 50 50
เขาอาจจะ 20
แต่ว่าอันเนี้ย 80% ผมคิดว่าออก เข้าใจยัง ยังบ่เข้าใจอีก ยังบ่มีไผพิมพ์หยังมาอีก ใครที่รหัสระบบดูดไม่ดูดแม่ใหญ่กี้ พิมพ์มาอีกทีนะครับ พิมพ์มาอีกที เห็นบ่ เข้าใจหรือยัง อันคนบ่เข้าใจนั่นนะ ข่อยก็สมังเงืดซุมเจ้าแท้ โอ้ย ยายเอ้ย 80 แล้วครับ ว่าซั่น อย่าว่าเด้อพี่น้อง 80 เป็นเลขโชคเลขหมานประจำวัน ซุมเจ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะ คนพากันมาสะดุดตากับขอบคุณ 80 อาจารย์ ผมสิตกใจอีก เน็ตอาจารย์เป็นอะไร มันซ่าไหม นะครับ มันช้านิดนึง มันช้านิดนึง ไม่นิดแหละ ช้าเยอะอยู่นะครับ ภาพมันกระด้างเหรอ งั้นโอเค วันนี้เทวดาคงบอกว่าพักเถอะลูก งั้นผมไปก่อนนะครับ งั้นผมไปก่อน สำหรับวันนี้ล่ำลากันไปก่อน ใครยังไงก็ไปโอนเงินนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ มันค้าง